คิดเมนูอะไรไม่ออก ฝากท้องกับมาม่าเผ็ดเกาหลีเลยจ้ามื้อนี้ ทุกคน แค่ได้กลิ่นก็รู้แล้วว่าเผ็ด โรยงา คลุกเลยจ้า คลุกเคล้าเลย ทุกคน น่าทานมาก น้ำลายไหล นานแล้วไม่ได้ทานค่ะ นานมาก หลายเดือนอยู่นะ น้ำลายแตก อ๋อ เผ็ดจริงได้จริงค่ะ โดนไปคำเดียวเองค่ะ รู้เรื่องเลยค่ะ ถ้าใครนึกเมนูอาหารไม่ออกนะคะ จัดเลยค่ะ มาม่าเผ็ดเกาหลี เผ็ดจริงร้ายจริงค่ะ คำใหญ่ๆ ไปเลยจ้า ถ้าใครอยากทานไปหามาทานนะคะ ตอบโจทย์สำหรับคนชอบทานเผ็ดเลยค่ะ